สวัสดีครับ Nano oK นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับรถเข้าใหม่นะครับคันนี้เป็น Isuzu นะครับ HI-LANDER ตัวสูงนะครับมาทำเป็นตัวเตี้ยนะครับแต่ก็ไม่เตี้ยมากนะครับเป็นยีราฟแคระ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสีสันโดยรวมมันก่อน นะครับสีสันโดยรวมก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับก็คือเป็นรถบ้านๆเนี่ยแหละครับ นะครับใช้งานมีริ้วรอย นะครับ โดยรวมก็ยังถือว่า โอเคนะ สีก็ยังเงาแต่มีอ่ะนิดๆหน่อยๆ ทรงดีนะครับเขาจัดทรงมาดี นะครับรถยืนทรงค่อนข้างดี นะครับโหลมา3 นิ้ว นะครับ รถก็หน้าเดิมหลังเดิมนะครับบางๆเดิมไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกัน อ่ะมาดูภายในนะครับภายในเจ้าของชอบแบบนี้นะครับหุ้มเบาะมาใหม่ใส่ผ้าหุ้มมาใหม่ไม่ได้หุ้มเบาะมาใหม่นะครับใส่ผ้าหุ้มมานะครับก็ถือว่า ก็สวยดีนะครับ สองข้างนะครับ อ่ะก็ตรงโซนหน้าเดิมๆไม่แตกไม่บวมนะครับ แผงคงแผงเกียร์ดี นะครับ แผงหลังคาถือว่าโอเคนะใช้ได้นะครับ แผงประตูก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยนะครับ รถนี่ แหมผมเกลียดนั่น นะครับดูกันชัดๆนะครับเม็ดอาร์คเดิม นะครับสองข้างเลยนะครับสวยอย่างเงี้ยแคปหลังเบาะไม่ขาดนะครับ ข้างหลังก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เบาะเบอะดีนะครับ แผงข้างหลังก็ถือว่าสวยไม่โทรมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่ะอันนี้ไหลมาทางคนขับบ้างนะครับแผงประตูยังสวยอยู่นะครับก็น่าจะทำสีใหม่แหละแต่ผมมองว่ามันสวยดีนะครับไม่ได้เป็นเรื่องอะไร วิทยุจอสองดินนะครับ แผงหน้าป่งหน้าปัดสวยนะครับเดี๋ยวเปิด นะครับไมค์ใช้งานได้หมดนะครับคันนี้ไมค์มา130,000นะครับ จอสองดวงสองดินนี่ใช้งานได้หมดนะครับ แอร์เย็นเพลงมีฟังนะครับไม่มาอย่างนี้นะครับผมไม่ได้มาเคลียร์นะมาแบบนี้นะครับ ล้อเป็นล้อแม็กเวลนะครับตัวนี้นะครับหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่ง นะครับยางยังดีอยู่นะครับดอกหนาตึบเลย นะครับทั้งหน้าและหลัง นะครับ นี่ล้อหลังนะครับ ยางยังสวยนะครับเบอร์รู้สึกจะเป็น2255นะครับหรือ2255 55 18นะครับก็เป็นยางกึ่งก็เกือบเท่าของเดิมเขานะครับ แต่ถือว่าโอเคนะครับผมว่าสวยนะครับดอกหนาตึบ นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง อ่ะห้องเครื่องนะครับถือว่าค่อนข้างสวยนะครับคันลงคันหน้าเดิม นะครับดูง่ายนะครับรถคันนี้ แผ่นเพจเดิมนะครับหมุดดำ นะครับคันลงคันหน้าซับนงซับในนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับแผ่นแดมกันร้อนอยู่ครบนะครับอาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่ เขาเรียกอะไรเป็นตำหนิบ้างก็เป็นไปตามอายุเขาแล้วครับ นะครับไม่มียุบไม่ย่นนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ นะครับมาเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องเดินแบบนี้นะครับ ไม่มีสะบัดนะครับ ก็ตามอายุเขาแหละครับนะครับแต่รถคันนี้ข้อดีเลยนะครับรถไม่มีไอ นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ไม่มีไอนะครับรถคันนี้นะครับ ผมก็ซื้อตามสภาพนะครับพูดถึง ไม่มีนะครับไม่ว่าคุณเครื่องร้อนก็ไม่มีนะครับเครื่องเย็นก็ไม่มีนะครับเท่าที่ทดสอบมานะครับเท่าที่ทดสอบดูนะครับ ไม่มีไอนะครับ ก็ถือว่าหายากนะครับของ Isuzu นะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับเดิมๆนะครับติ๊กเกอร์เดิมอยู่ นะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้รวมๆประมาณนี้นะครับถือว่า รถคันนี้ก็ พร้อมวิ่งแหละนะครับใครชอบยีราฟแคระก็มาไปใช้ดูนะครับ ฝากไว้อีกคันนะครับสำหรับ ISUZU HI-LANDER นะครับลืมบอกปีไปกับอะไรตัวนี้ปี07นะครับไฟก็หลำตัดแล้วนะครับเป็นตัวสูงนะครับมาทำเป็นตัวเตี้ยนะครับทำเป็นตัวยีราฟแคระ นะครับก็ใครสนใจก็ทักมาในเพจ Nano oK นะครับได้นะครับ ก็ราคาแสนกลางๆนะครับรถคันนี้นะครับซื้อสูงหน่อยนะครับชอบเครื่องเขานะครับเพราะเครื่องเขาไม่มีไอ นะครับรถคนแก่นะครับก็ ไม่ได้โหลดอะไรเยอะนะครับโหลดตามสเต็ปนะครับ3นิ้วนะใครสนใจอย่าลืมนะครับฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ ISUZU HI-LANDER ตัวสูงนะครับทำเป็นตัวเตี้ยนะครับ
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.